เคยหรือไม่ที่เราไว้ใจใครบางคนในฐานะผู้นำทางจิตวิญญาณ แต่กลับพบว่าพวกเขากำลังแอบอ้างทำสิ่งที่ไม่สมควรในคราบผู้ปฏิบัติธรรม เรื่องนี้ไม่ใช่แค่เรื่องเล่าหรือจินตนาการ แต่มันเคยเกิดขึ้นจริงในยุคของพระพุทธเจ้า สมัยที่พระพุทธองค์ยังทรงพระชนชีพอยู่ มีภิกษุกลุ่มหนึ่ง ซึ่งประพฤติตนอย่างไม่เหมาะสม ทำตัวเหมือนมหาโจรในคราบสมณะ หลอกลวงชาวบ้านเพื่อผลประโยชน์ของตนเอง พวกเขาคิดว่าการสวมจีวรจะช่วยปกปิดสิ่งที่พวกเขาทำได้ แต่พวกเขาคงลืมไปว่า พระพุทธองค์ทรงมีปัญญาเหนือมนุษย์ธรรมดา ไม่มีสิ่งใดจะซ่อนเร้นจากพระองค์ได้ สมัยนั้นพระผู้มีพระภาคอยู่ที่กูทาคารศาลาป่ามหาวัน ใกล้ๆกับพระนครเวสาลี มีภิกษุมากมายที่ต้องจำพรรษาอยู่ใกล้ฝั่งแม่น้ำวัคคุมุทา แต่ที่มาของปัญหาคือพื้นที่วัดชีชนบท อาหารหายากมาก เพราะชาวบ้านเขาหาเลี้ยงชีพยาก ไม่มีข้าวมีฝอย พวกภิกษุที่ถือบาตรออกไปแสวงหาบิณฑบาตจึงไม่ได้อาหารมาโดยง่าย ทีนี้ภิกษุเหล่านี้ก็เลยพากันคิดว่าถ้าเป็นแบบนี้เราจะทำยังไงกันดี จะขอให้ชาวบ้านมาแบ่งปันอาหารให้ดีไหม หรือว่าทำยังไงให้เราอยู่ได้โดยไม่ต้องลำบาก และแล้วก็มีภิกษุบางรูปเสนอไอเดียเด็ดๆก็คือเรามาช่วยกันทำกิจกรรมแบบคฤหัสถ์กันดีกว่า โดยหมายถึงการที่ชาวบ้านจะมาช่วยเราเองเพื่อให้เรานั่งสบายๆกันไปเลย และก็ยังมีภิกษุที่คิดว่าที่เราควรทำก็คือไปแจกแจงข่าวสารให้กับพวกคฤหัสถ์โดยการส่งข้อความไปยังชาวบ้าน เพื่อให้รู้ว่ามีภิกษุที่ได้ปฐมฌาน ตติฌาน ทุติฌาน และฌานสี่ หรือแม้กระทั่งถึงพระอรหันต์ก็มี ให้พวกชาวบ้านรู้ว่ามีพระที่เก่งมีอานุภาพอยู่ที่นี่ พวกเขาจะได้มาทำบุญใส่บาตรให้กับเรา แล้วภิกษุทั้งหมดกลุ่มนี้ก็เริ่มเห็นดีเห็นงามกับแผนนี้ และก็ช่วยกันไปประกาศข่าวกันใหญ่โตว่าภิกษุรูปนี้ได้ฌาน รูปนี้ได้วิชา รูปนั้นได้อภิญญา เมื่อชาวบ้านฟังแล้วก็ดีใจ เพราะคิดว่าดีแล้วเราทำบุญกับท่านจะต้องได้บุญแน่ๆ จนคนมากมายหลั่งไหลมาทำบุญกับภิกษุกลุ่มนี้เป็นจำนวนมาก สุดท้ายก็มีการเก็บเสนาสนะทั้งหมดหลีกไปตามทางที่สะดวก จนมาถึงพระนครเวสาลี พร้อมกับไปเข้าเฝ้าพระผู้มีพระภาคด้วยความภูมิใจ ถือว่าเป็นการจำพรรษาที่สุขสบายเกินคาดเลยทีเดียว ทีนี้ฝ่ายพระผู้มีพระภาคซึ่งประทับอยู่ที่ภูตาคารศาลาป่ามหาวันใกล้พระนครเวสาลี ซึ่งในตอนนั้นภิกษุหลายรูปจากทิศต่างๆมารวมตัวกันด้วยเพื่อบำเพ็ญเพียรในพุทธศาสนา แต่ก็มีภิกษุกลุ่มหนึ่ง ที่จำพรรษาอยู่ใกล้แม่น้ำวัคคุมุทาซึ่งพวกเขามีผิวพรรณที่สดใสและอ้วนท้วนสมบูรณ์ ไม่เหมือนภิกษุที่อยู่ทิศอื่นๆที่มักจะดูผอมซูบและมีผิวพรรณหม่นหมองเพราะต้องอดทนต่อการบิณฑบาตที่ยากลำบาก ฝ่ายพระพุทธเจ้าจึงถามสาเหตุที่ทำไมข้าวยากหมากแพงอาหารก็แทบจะไม่มีแต่ภิกษุกลุ่มนี้กลับอ้วนท้วมสมบูรณ์ต่างจากภิกษุกลุ่มอื่นที่ผอมลงผอมลง ทีนี้พวกภิกษุกลุ่มร่างกายอ้วนท้วนจึงบอกว่าเราช่วยกันในกิจกรรมของพวกคฤหัสถ์หรือไม่ก็ช่วยกันทำข่าวให้ทุกคนรู้ว่าเราเก่งแค่ไหนแบบนี้แหละครับไม่ต้องออกบิณฑบาตเองแล้วพวกเขาคิดว่าถ้าเราพูดถึงความสามารถและความดีของกันและกันให้คฤหัสถ์ฟัง พวกเขาก็คงจะเอาอาหารมาถวายให้เองโดยไม่ต้องลำบากเลย และเมื่อเรื่องนี้แพร่หลายไปถึงคนทั่วไปพวกคฤหัสถ์ก็เริ่มเห็นว่าภิกษุกลุ่มนี้มีคุณสมบัติที่พิเศษมากมายทั้งสมาธิละเอียดละออจนถึงได้ฌานอภิญญาและเป็นพระอรหันต์ จนเกิดความยินดีในตัวภิกษุเหล่านั้น และอาหารที่พวกเขาถวายให้แทบจะไม่ต้องทนเคี้ยวเองเลยทีเดียว แต่เมื่อภิกษุเหล่านี้บอกความนี้แก่พระผู้มีพระภาค พระองค์ก็ถามพวกภิกษุกลุ่มนี้ความว่าเธอทั้งหลายยังสามารถทนได้ไหมยังสามารถทำตามวิถีชีวิตนี้ต่อไปได้ไหม พวกภิกษุกลุ่มนั้นตอบอย่างมั่นใจว่ายังพอทนได้พระพุทธเจ้าข้าเราก็ทำได้ดีในวิถีชีวิตของเรา เราอยู่ร่วมกันอย่างสงบสุขไม่วิวาทไม่ลำบากในการบิณฑบาตเลยพระผู้มีพระภาคเมื่อทรงฟังแล้วก็ตรัสถามต่อว่าแล้วคุณสมบัติพิเศษที่พวกเธอบอกเป็นของจริงไหม ซึ่งพวกภิกษุกลุ่มนั้นก็ตอบพร้อมกันว่าไม่มีจริงพระพุทธเจ้าข้า ฝ่ายพระพุทธองค์เมื่อทรงเห็นการกระทำของพวกภิกษุที่ฝั่งแม่น้ำวัคคุมุทาแล้วก็อดไม่ได้ที่จะต้องติเตียน ท่านทรงกล่าวกับพวกภิกษุกลุ่มนั้นว่าดูก่อนโมฆะบุรุษทั้งหลายการกระทำของพวกเธอไม่เหมาะสมเลยไม่สมควรเลยสักนิดไม่ใช่กิจของสมณะเลย แล้วก็ตรัสต่อไปว่าทำไมพวกเธอถึงชมกันไปชมกันมาเรื่องอุตริมนุสธรรมให้พวกคฤหัสถ์ฟังแบบนี้เพราะเหตุอะไรแค่เพราะพวกเธอกำลังหิวอย่างนั้นหรือ พระองค์ทรงยกตัวอย่างเปรียบเทียบว่า ถ้าพวกเธอควานท้องตัวเองด้วยมีดเชือดโคที่คมๆอันนั้นยังดีกว่าเลย เพราะอย่างน้อยการทำแบบนั้นก็แค่ทำให้พวกเธอตายไปแค่ครั้งเดียว แต่พวกเธอกำลังทำตัวเองให้ตกต่ำไปมากกว่านั้นเสียอีก พระพุทธเจ้าทรงเน้นว่าการชมกันไปชมกันมาในเรื่องอุตริมนุสธรรมนั้นมันไม่ทำให้ใครเกิดความเลื่อมใสจริงใจได้เลย กลับทำให้คนที่ไม่เลื่อมใสอยู่แล้วไม่เชื่อฟังพวกเธอเข้าไปใหญ่ และยังทำให้คนที่เลื่อมใสอยู่แล้วเกิดความสับสนได้อีก พระพุทธเจ้าจึงตัดบทด้วยการสั่งสอนพวกภิกษุว่าการกระทำแบบนี้มันไม่ใช่การกระทำที่ดีมันไม่ได้สร้างประโยชน์ให้กับชุมชนเลยมันแค่ทำให้พวกเธอตกต่ำและทำให้ศรัทธาของคนอื่นสั่นคลอนเท่านั้นเอง สรุปก็คือพระพุทธองค์ทรงตักเตือนว่าการกระทำของพวกภิกษุเหล่านั้นมันไม่สมควร และสิ่งที่พวกภิกษุคิดว่าดีมันอาจทำให้พวกท่านนั้นตกไปอบายได้เลย เนื่องจากภิกษุกลุ่มนี้มิได้ทำตามวินัยของภิกษุที่แท้จริง แต่กลับสร้างเรื่องโกหกว่าตนเองบรรลุธรรมขั้นสูงเช่นฌานหรืออภิญญาแม้กระทั่งการเป็นพระอรหันต์ก็มีเพื่อดึงดูดให้ชาวบ้านมาทำบุญโดยที่ความจริงพวกท่านเหล่านั้นมิได้มีคุณวิเศษเช่นนั้นเลย มาฟังกันว่าพระพุทธองค์ทรงกล่าวถึงมหาโจรห้าจำพวกอย่างไร และทำไมพระองค์จึงทรงเน้นย้ำเรื่องการปฏิบัติตนของพระสงฆ์เพื่อมิให้ศรัทธาของชาวบ้านถูกทำลายจนไม่อาจฟื้นคืนได้อีกจากนั้นพระพุทธองค์ทรงตรัสถึงมหาโจรห้าจำพวกความว่าดูก่อนภิกษุทั้งหลายในโลกนี้มีมหาโจรห้าจำพวกที่ปรากฏอยู่ ทั้งห้าจำพวกนี้มีลักษณะที่ชัดเจนและควรจะได้เรียนรู้กันอย่างละเอียดเพื่อให้รู้จักภัยอันตรายที่อาจเกิดขึ้นในทางธรรมดังนี้ มหาโจรจำพวกแรกคือผู้ที่มีจิตใจแฝงความปรารถนาในอำนาจและอิทธิพล เขาต้องการที่จะมีผู้ติดตามจำนวนมากเช่นร้อยคนหรือพันคนเพื่อนำพาไปเบียดเบียนผู้อื่นให้เกิดความทุกข์ทรมาน ให้ผู้อื่นต้องทำตามคำสั่งของเขาเช่นตัดต้นไม้เผาผลาญทรัพย์สินหรือทำลายทรัพย์ของผู้อื่น โดยไม่รู้สำนึกถึงความผิดหรือการเบียดเบียนที่เกิดขึ้น เพียงแค่เขาต้องการอำนาจหรือความกลัวจากผู้อื่นเท่านั้น ในลักษณะเดียวกันก็มีภิกษุที่เลวทรามในธรรมวินัยคือภิกษุที่อยากได้รับการนับถือจากผู้คนเหมือนกับมหาโจรจำพวกแรกเขาปรารถนาที่จะมีภิกษุร่วมกลุ่มกับเขาร้อยคนหรือพันคน เป็นการเดินทางไปยังคามนิคมและราชธานีเพื่อให้คฤหัสถ์และบรรพชิตต่างๆยกย่องสักการะเขาเพื่อที่จะได้รับของบิณฑบาตและปัจจัยต่างๆอย่างไร้จิตสำนึก มหาโจรจำพวกที่สองคือภิกษุผู้เลวทรามบางรูปในธรรมวินัยนี้เล่าเรียนธรรมวินัยอันตถาคตประกาศแล้วย่อมยกตนขึ้นคือนะครับทำทีเป็นเจ้าของธรรมไม่อ้างอิงพระพุทธเจ้าโกงว่าเป็นของตน ดูก่อนภิกษุทั้งหลายนี่เป็นมหาโจรจำพวกที่สองมีปรากฏอยู่ในโลก มหาโจรจำพวกที่สามดูก่อนภิกษุทั้งหลายอีกข้อหนึ่งภิกษุผู้เลวทรามบางรูปในธรรมวินัยนี้ย่อมตามกำจัดเพื่อนพรหมจารีผู้หมดจดผู้ประพฤติพรหมจรรย์อันบริสุทธิ์ด้วยธรรมอันเป็นข้าศึกแก่พรหมจรรย์อันหามูลมิได้ ดูก่อนภิกษุทั้งหลายนี่เป็นมหาโจรจำพวกที่สามมีปรากฏอยู่ในโลก ก็คือผู้ที่พยายามทำลายหรือกีดกันผู้อื่นที่ประพฤติพรหมจรรย์อันบริสุทธิ์โดยการนำสิ่งที่เป็นข้าศึกแก่การรักษาพรหมจรรย์มาเสนอให้คนอื่น มหาโจรจำพวกที่สี่คือผู้ที่ใช้ความสนิทสนมกับคฤหัสถ์เพื่อจะได้ประโยชน์จากทรัพย์สินของสงฆ์โดยการแสวงหาสิ่งของต่างๆเช่นอารามหรือสิ่งของในวัดเพื่อใช้ประโยชน์ส่วนตัวโดยไม่สนใจการใช้สิ่งของเหล่านั้นเพื่อประโยชน์ในการพัฒนาจิตใจและการปฏิบัติธรรม มหาโจรจำพวกที่ห้าคือพวกที่อวดอุตริมนุสธรรมที่ไม่ได้มีจริง หรือไม่มีอยู่ในตัวเองดูก่อนภิกษุทั้งหลายภิกษุผู้กล่าวอวดอุตริมนุสธรรมอันไม่มีอยู่ย่อมไม่เป็นจริงนี้จัดให้เป็นยอดมหาโจรในโลกพร้อมทั้งเทวโลกมารโลกพรหมโลกในหมู่สัตว์พร้อมทั้งสมณพราหมณ์เทวดาและมนุษย์ข้อนั้นเพราะเหตุไรเพราะภิกษุนั้นฉันก้อนข้าวของชาวแว่นแคว้นด้วยอาการแห่งคนขโมยการกระทำเหล่านี้ทั้งหมดทำให้ภิกษุเหล่านี้กลายเป็นผู้ทำลายไม่เพียงแต่ตนเองแต่ยังส่งผลกระทบต่อผู้อื่นและสังคม รวมไปถึงการทำให้พวกเขาต้องตกอยู่ในกรรมที่ไม่ดีผลจากการกระทำเหล่านี้จะทำให้พวกเขาได้ตกนรกไปในที่สุดถ้าพวกเขายังคงไม่สามารถตระหนักรู้ถึงสิ่งที่ตนทำไป พระพุทธองค์นะครับทรงสอนให้เราระวังโจรเหล่านี้ที่ซ่อนตัวอยู่ในคราบสมณะพระพุทธองค์ทรงพบเห็นการกระทำของพวกเขา ลองคิดดูว่าขนาดพระพุทธเจ้ายังตรัสไว้เลย และได้ตรัสเปรียบเปรยอย่างเจ็บแสบว่าการฉันก้อนข้าวของชาวบ้านด้วยอาการของคนขโมยหรือโจรนะครับมันอาจจะเลวร้ายกว่าการกินเหล็กแดงร้อนๆเพราะมันทำลายความเชื่อและศรัทธาของผู้อื่นอย่างหนัก มหาโจรเหล่านี้เองที่พระพุทธเจ้าทรงเตือนเราให้ระวังและก็ไม่อยากให้ใครมาเป็นโจรในคราบสมณะหากเราเป็นหนึ่งในผู้ที่ต้องการศรัทธาจากผู้อื่นเราควรตั้งคำถามกับตัวเองว่าเราได้ใช้ความไว้วางใจนั้นอย่างเหมาะสมหรือไม่ และเรากำลังเป็นแสงสว่างนำทางหรือเป็นเงามืดที่ทำลายความศรัทธาของศาสนาอยู่ นอกจากนี้พระพุทธองค์ยังทรงแนะนำเรื่องความเป็นคนเลี้ยงยากบำรุงยากคนที่ชอบสะสมไปทั่ว ไม่ค่อยสันโดษหรือพูดง่ายๆก็คือคนที่คอยแต่จะเอา เปรียบเทียบกับคนที่เลี้ยงง่ายบำรุงง่ายชอบพอสิ่งน้อยๆพอใจสิ่งที่มีและมักจะขัดเกลาตนเอง ไม่สะสมสิ่งที่ไม่จำเป็นทำให้ชุมชนสงบสุข หลังจากที่ทรงติเตียนกลุ่มภิกษุที่ฝั่งแม่น้ำวัคคุมุทาไป พระพุทธเจ้าก็ทรงแนะนำสิกขาบทที่สำคัญเพื่อประโยชน์หลายอย่างทั้งการทำให้สงฆ์มีความสงบสุขมีความเพียรและมีศีลที่ดี ทุกๆสิ่งนี้ล้วนเพื่อให้เกิดประโยชน์ในหลายด้านไม่ว่าจะเป็นการป้องกันอาสวะกิเลส และการทำให้ชุมชนรู้จักพระธรรมที่แท้จริง หรือแม้กระทั่งการทำให้พระสงฆ์ปฏิบัติตามพระวินัยอย่างถูกต้องและพระพุทธเจ้าทรงบัญญัติที่บอกว่าถ้าใครกล่าวอวดอุตริมนุสธรรมโดยไม่มีจริงไม่รู้จริงก็จะต้องถูกปรับอาบัติถึงขั้นปาราชิกไปเลยหมายความว่าถ้าทำผิดในลักษณะนี้นะครับก็จะไม่สามารถกลับมาบวชได้อีก เอาละครับนี่ก็เป็นเรื่องราวของมหาโจรห้าจำพวกที่พระพุทธองค์ทรงตรัสไว้ ซึ่งทางเราก็นำมาเล่าให้ผู้ฟังได้รับชมรับฟังกัน ก็หวังว่าเรื่องนี้จะพอมีประโยชน์สำหรับผู้ฟังทุกคนทุกท่านและหากมีข้อผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยด้วย สำหรับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้แล้วเจอกันในโอกาสหน้าสวัสดีครับ